ตัด แต่งใบบวบเนาะที่มันเหลืองครับ ตัดแต่งออกครับ เพราะว่ามันดึงแย่งธาตุอาหารกันซื่อๆครับเนาะกับมันหลายเกินครับเนาะ มันหลายเกินเราก็ต้องตัดออกครับ ตัวใดใบที่เหลืองครับเนาะนี่ครับ ขาดบ่ได้ก็คือกรรไกรครับ กรรไกรเอามาสองอันครับเนาะ หรือผู้ที่มี อุปกรณ์ดีกว่านี้ก็ แล้วแต่ครับเนาะแต่ผมบ่มีครับผมใส่ตะไคร้นะครับตะไคร้สองอัน เอามาสองอันเพื่อมันบ่คมครับเนาะเวลาตัด แล้วมัน ตัดบ่ดีนะว่าง่ายๆครับมันเป็นตะไคร้เก่านะครับเนาะ พวกที่ผมจะเอาออกก็คือ ใบที่เหลืองๆครับเนาะ ใส่ได้อยู่ตัว ใบเหลืองๆครับเนาะนี่ครับ พวกเหลืองๆแก่ๆครับบางเทื่อมัน แน่นเกินไปนะครับเนาะ ทำให้เรามองไม่เห็น ลูกบวบครับ ก็ต้องตัดแต่งออกครับนี่ครับใบใหญ่ๆครับเนาะแก่ๆนี่ครับ เอาออกครับ เช่นเหลืองๆครับเนาะ เพราะว่าข้างของผมนี่มันมีพื้นที่จำกัดนะครับเนาะแต่ก็ต้อง ตัดออกเพราะว่าเครื่องของผมนี่ก็จับไขว้ไปไขว้มานะครับเนาะข้างมันพื้นที่บ่หลายนะครับเนาะ นี่ก็ จะตัดแต่งออกเรื่อยๆนะครับเนาะ ไม่ให้มันเยอะครับจะได้มองเห็นลูกด้านบนครับเนาะ เครือยอดที่มันแตกเท้าไปเรื่อยๆนี่ก็จะได้งามครับเนาะถ้าบ่ออกก็จะเลี้ยวบ่เห็นหน่วยนะครับเนาะ เอาออกเบาออกก็จะเลี้ยวบ่เห็นหน่วยก็จะเป็น ใบแก่ไปนะครับเนาะ นะครับ คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดใบบวบเหลืองออกก่อนครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบวบขาดคอนะครับเนาะ บวบขาดคอไม่ค่อยติดลูก ย้อนแสงจักหน่อยครับ นี่ ไม่ค่อยติดลูกผมก็เลยแต่งนะครับเนาะ แต่งใบออก เพราะว่าเครือของเขานี่จะเลื่อยเฟื่อยไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ออกไปเรื่อยๆยาวๆ พอมันสุดข้างแล้วนะครับเนาะ ไปสุดข้างแล้วผมก็จับเครือนี่ครับ มันจะสามารถงอได้ อันนี้ได้นะครับเนาะ สำหรับบวบครับ เครือเขาจะอ่อนครับเนาะ จับไปทางใดก็ไปครับ ระหว่างพื้นที่จำกัดของผมนี่ก็จะจับไขว้ไปไขว้มานะครับเนาะ มันออกหน่วยผมก็ตัดเรื่อยๆนะครับเนาะ ช่วงที่เขาถิ่มช่วงครับเนาะ กำลังรักษา สะสมอาหารนี่ครับ ในลำต้นในใบนี่ครับ ก็ต้องมาตัดแต่งออกเนาะ ช่วงนี้เขาบ่ติดลูกนะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นปิดกระปอยครับ บ่ค่อยหลายครับ ก็ได้โอกาสช่วงนี้ครับ มาตัดแต่งใบที่เหลืองๆออกนะครับเนาะ แล้วก็มันเป็นช่วงหน้าฝนครับ ถ้าบ่ตัดมันก็จะเฮ็ดให้ใบแห้งนี่ครับ ของบวบนี่ครับ มันจะแห้งแล้วมันจะเป็นเชื้อราเวลามันโดนฝนครับเนาะ นี่ครับ เฮ็ดให้ยอดบวบเฮานี่เป็นเชื้อราครับเนาะ หรือมันก็ติดเชื้อติดโรคง่ายๆนะครับ เว้าง่ายๆครับ อันนี้ผมบ่ได้ฉีดยาเด้อครับนี่ ปลอดสาร ผมจะฉีดยาก็คือตอนที่ผมถ่ายคลิปลงแรกๆครับ ผู้ที่ติดตามผมอยู่น่าจะเห็นว่า ช่วงที่ผมลงครับเนาะ ผมจะฉีดตอนที่ยังไม่มีลูกครับ บวบทันได้ออกลูกครับ ตอนนี้มันออกลูกแล้ว ผมก็บ่ได้ฉีดเลยนะครับเนาะ ไม่ฉีด คล้ายๆกับถั่วครับ ผมจะไม่ฉีด จะฉีดก็คือช่วงแรก ช่วงที่แมลงต่างๆมารบกวนช่วงยอดพวกเครือเฮานี่ ของระหว่างบวบแตงนี่ครับ ที่มันกำลังท้าวเครือนี่ครับ ผมจะฉีดอยู่ครับ แต่ถ้ามันเริ่มออกลูก ผมจะไม่ฉีดนะครับเนาะ การฉีดก็แล้วแต่คนเนาะ จะเป็นใส่สารพวกชีวภัณฑ์หรือจะเป็นเคมีก็แล้วแต่เนาะ แต่ผมจะไม่ค่อยใช้ครับ ก็จะปล่อยเลยไปตามเลยนะครับ มันเป็นปลูกกินเนาะครับเนาะ ถ้ามันเหลือเยอะก็ขายเนาะครับเนาะ บางคนก็ข้างๆบ้านก็มาถามซื้อครับ คนที่เขาติดใจในรสชาติเนาะครับเนาะ ที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ เป็นหน่วยใหญ่ๆนะครับ ก็ FC เนาะครับเนาะ ท่านใดที่อยากได้เนาะครับเนาะ ผมจะส่งไปให้เนาะครับเนาะ ช่วงมา โอ้ย ติดอ่างครับ แต่ต้องจ่ายค่าส่งเองนะครับเนาะ ระหว่างเม็ดบวบครับ ผมจะเอาลูกที่โตๆนะครับเนาะ ที่อยู่บนค้างครับ ไปทำพันธุ์ครับ เพื่อ FC ท่านใดอยากได้นะครับเนาะ ผมจะส่งไปให้นะครับเนาะ ส่วนเมล็ดแตงนะครับเนาะ ผู้ที่เอานำผมไปอยู่ น่าจะอยู่โคราชนะครับเนาะ ปากช่องครับ บ่แน่ใจเพิ่นเอาไปนี่ เพิ่นเอาไปเพาะบ่นะครับเนาะ ไปเพาะต่อ ไปขยายต่อบ่นะครับเนาะ เพิ่นว่ามันไม่เหมือนที่ตลาดนะครับเนาะ ตลาดมันจะจั่งใดล่ะครับ ตลาดมันไม่หวาน เพิ่นว่ามันบ่หวาน มันบ่กรอบ มันกรอบอยู่ครับ แต่มันบ่หอมหวานเนาะ แต่นี่มันหอมหวาน ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมบ้านทีหลังเด้อครับ ผู้ที่เขามารับชมครับเนาะ เม็ดแตงที่เอาไปนะครับเนาะ น่าจะเป็นโคราชครับ จังหวัดโคราช อำเภอปากช่องนี่นะครับ ที่เพิ่นเอาไปขอไป บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปปลูกหยังนะครับเนาะ จั่งใดก็ทักมาถามแหน่เด้อครับ ว่าเอาไปปลูกได้ผลบ่ หรือบ่ได้ปลูก หรือถิ่มเลยบ่ครับ คือจั่งใดนะครับเนาะ แต่เพิ่นได้กินแล้ว เพิ่นว่ารสชาติมันดีนะครับเนาะ จั่งใดล่ะครับ มันไม่เหมือนที่ตลาดครับ เพิ่นว่าเนาะ อันนี้มันเป็นแตงโบราณนะครับเนาะ เว้าแล้วก็จะดนเนาะครับเนาะ สำหรับแตง เพราะว่ารุ่นต่อรุ่นนะครับ เอาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับเนาะ ก็คัดแบบดีนะครับ แต่ละคนก็จะคัดบ่คือกันนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับ คนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ อันนี้ก็ช่วงจักโมงครับ มันอากาศครึ้มๆครับ เหมือนจะมีฝนครับ มื้อนี้ก็ใส่ง่ายๆครับ อากาศมันร้อนครับเนาะ กางเกงขาสั้น ก็จะบ่ได้ใช้ไมค์เนาะครับเนาะ สัญญาณบ่ค่อยดีครับอยู่นี่ แต่ผมไลฟ์สดนี่ผมก็บ่ฮู้กันว่ามันชัดปานใดเนาะครับเนาะ ชัดบ่เนาะครับเนาะ ส่วนไมค์สายผมก็จั่งใดครับ มันใช้บ่ได้เนาะครับเนาะ ผมซื้อมาสองสามอันแล้วมันใช้บ่ได้ เพราะว่าแถวนี้มันก็คลื่นบ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ สัญญาณไม่ค่อยมีครับ เป็นหม่องๆเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าจะบ่มีเลยเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างเนาะครับเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอยู่สีคิ้วครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่สีคิ้วครับ สีคิ้วปากช่องบ่ครับ บ่ค่อยเห็นปานใด จั่งใดเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ทีหลังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดใบบวบก่อนเนาะครับเนาะ ภาพและเสียงอาจจะบ่ชัดนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันก็ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ผมติดฟิล์มใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> บ่ได้ให้ร้าน หยังครับร้านโทรศัพท์เพิ่นติดให้ครับ ติดเองเนาะครับเนาะ มันก็จะน่าจะเป็นมัวๆจักหน่อยครับคือจั่งใดครับมันก็ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะกับที่ผมตั้งกล้องครับเนาะ ตั้งโทรศัพท์นะครับ โอ้ห้วยบงมีกังหันไฟฟ้าเยอะ อ๋อ FC ทางใดเนาะผมก็บ่แน่ใจเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ก็อย่าลืมติดตามไว้เนาะครับเนาะผู้ที่อยากได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไปอีกทีนึงเนาะครับเนาะว่า ผู้ที่อยากได้เม็ดแตงครับเนาะ เอาไปปลูกกับเม็ดบวบครับบวบนี่ ผมจะเอา ที่ผมเก็บไว้นะครับเนาะให้ครับ แต่ผมจะให้ไม่เยอะนะครับเนาะผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ เพราะผมเพิ่งมาอยู่บ้านนะครับเนาะไม่ได้ จังไดล่ะครับ ไม่ได้ทำ สวนประจำนะครับเนาะ อันนี้ผมก็เดี๋ยวมาอยู่บ้านนะครับเนาะเนื่องจาก การงานภารกิจมันแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะแต่ละคนบ่คือกันครับยากคนละแบบ คนที่เข้ามานี่ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับ ใบเหลืองเหลือง ถ้าไม่ตัดออกมันก็แก่เหี่ยวคือเก่าครับ นี่ครับ มันก็จะใบเหลือง พอใบเหลืองแล้วมันก็เหี่ยวครับ เหี่ยวแห้ง ก็เฮ็ดให้ข้างของข้างบนของเราเนี่ยครับ มันจั่งใดครับ มันรกเนาะครับเนาะ <laughs> เว้าง่ายมันรก ของอาวผมครับเนาะ เพิ่นปลูกอยู่สวนครับ ซึ่งของเพิ่นนี่มีฮอดรังนกครับ รังนกขอด รังนกเขาครับเนาะ ซึ่งเพิ่นจะบ่ฉีดยาคือกันครับ นานๆ ทีที่ฉีดเนาะครับเนาะ นี่ผมก็เว้าติดอ่างเนาะครับเนาะ นานๆ ทีจะฉีด จะไม่ฉีดบ่อยเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่จำเป็นเพิ่นจะบ่ฉีดเลยแหละครับ เพราะว่าเพิ่นก็กินเองครับ อันนี้ผมก็กินเองครับ ผมปลูกทุกอย่างที่กินเนาะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบวบ เป็นแตง เป็นพริก เป็นเขือครับ มันก็บ่ทันหลายเนาะครับเนาะ ปลูกอยู่พื้นที่ในบ้านเนาะครับเนาะ มันก็จะปลูกหลายบ่ได้ครับ เพราะว่าเราก็ใช้น้ำประปารดเนาะครับเนาะ บ่ได้ใช้น้ำบาดาลหรือน้ำเจาะเองครับเนาะ จะปลูกเยอะๆ มันก็ไม่ได้เนาะครับเนาะ ปลูกน้อยๆ FC ที่เพิ่นว่า คันมดกัด เพิ่นว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้ ช่วงหนึ่งผมได้ลงคลิปเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าโทรศัพท์ผมมันสั่น ภาพมันสั่น มันบ่ค่อยชัด มันบ่ดี เพิ่นว่าเอาไหมจะซื้อให้เนาะครับเนาะ จะซื้อให้แล้วให้ผมดาวน์ เพิ่นจะดาวน์ให้ครับ ให้ผมผ่อนเนาะครับเนาะ ผมก็ว่าจะเฮ็ดคลิปลงตอบบอกเพิ่นครับ แต่เพิ่นก็ ผมบ่อยากได้เนาะครับเนาะ ถามว่าอยากได้บ่ ก็อยากได้อยู่ครับ แต่เพิ่นว่าจะซื้อให้ แต่ผมบ่อยากเป็นหนี้เนาะครับเนาะ <laughs> หนี้ผมก็หลายครับ ก็แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ การงาน หนี้สิน ภารกิจการงาน แตกต่างกันออกไป เพิ่นว่าจะซื้อให้เนาะครับเนาะ เพิ่นเห็นโทรศัพท์ผมสั่นที่ผมทำคลิปลงลำไยบ่ครับ สวนลำไยเนาะครับเนาะ ที่ผมไปถ่ายฮกๆ ครับ ของเถ้าแก่ผมแต่ก่อนเนาะครับเนาะ ของนายผมเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าโทรศัพท์ผมมันคือสั่นแท้ ไม่มีกันสั่นเลยครับ บ่มีครับ โทรศัพท์ผมบ่มีกันสั่นครับ ก็พยายามถือนิ่งๆ เอาเนาะครับเนาะ มันก็แล้วแต่ความสามารถแต่ละคน เพิ่นว่าจะซื้อให้แล้วให้ผมผ่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นจะดาวน์ให้เนาะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นไอโฟนรุ่นใดก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เพิ่นว่าจะ แต่ช่วงผมก็บ่ได้ฮู้ซาปานใดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าจะซื้อให้ แต่ผมก็เลยบอกเพิ่นว่า ผมขอบ่เอาเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันจะ ช่วงนั้นผมก็ จั่งใดล่ะครับ มันก็เกรงใจเนาะครับเนาะ มีคนซื้อให้แต่ผ่อนงวด ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับเนาะ ช่องโปแลนด์พาเลาะครับ ของผมนี่ก็จะถ่ายบ่แน่นอนครับเนาะ การเป็นอยู่ใช้ชีวิตของผมครับเนาะ มีหยังเทคนิคในการเฮ็ดเกษตร หรือการทำสวนดีๆ ผมก็จะมาถ่ายลงครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มาตัดใบบวบที่มันเหลืองๆ นี่นะครับ พื้นที่นี้น้อยก็สามารถปลูกได้นะครับเนาะ อันนี้ผมปลูกแค่สองต้นนะครับเนาะ ปลูกสองต้น มันก็ขึ้นสองต้นสองเครือ ถามว่าเก็บกินทันไหมบ่ครับ มันก็ทันอยู่ครับ แต่ก็จนได้ขายนะครับเนาะ ว่าง่ายครับ ได้ขาย ได้แบ่งพี่แบ่งน้อง แค่สองต้นนี่มันก็แตกเครือนะครับเนาะ แตกเครือ แล้วก็เราก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มันก็งามครับ ถามว่ามันอยู่ได้นานไหม บ่นะครับเนาะ มันก็ดนอยู่ครับ สำหรับบวบครับ ถ้าเรารดน้ำให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ให้ปุ๋ยให้ฝุ่นครับ มันจะบ่คือพวกตระกูลแตงนะครับเนาะ แตงนี้นี่จะอยู่ไม่ได้ อยู่ได้บ่กี่เดือนนะครับเนาะ จะเก็บอยู่ประมาณเดือนกว่าๆ ครับ สำหรับแตงนะครับเนาะ การออกลูกของเขาก็จะประมาณ 40 45 วันนะครับเนาะ จะเห็นลูก มันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะครับเนาะ จะเป็นแตงกวา แตงแต่ละแตงก็บ่คือกันเนาะครับ จะเป็นพวกยี่ห้ออะไรนะ มันก็บ่อยากบอกยี่ห้อนะครับเนาะ แต่ละสายพันธุ์ของเขาก็จะมีมื้อ แล้วก็กำหนดเวลางอก เวลาปลูก จั่งใดล่ะครับ เวลาเกิดของเขาก็จะบ่ส่ำกันเนาะครับเนาะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่สายพันธุ์ครับเนาะ แต่พวกแตงกวาเนี่ยก็จะสั้นแน่เนาะครับเนาะ มันก็จะบ่ดนครับ ปลูกระยะสั้น จะไม่ยาว ถั่วนี่ก็จะบ่ดนครับ มันก็จะปลูกเรื่อยๆ ครับ ถ่ายชีวิตการเป็นอยู่ของผมเนาะ ที่ผมทำอะไรมั่งอยู่ที่บ้านครับเนาะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะครับเนาะ ผมจะได้อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับ 50 ท่านเนาะ ที่เข้ามารับชม ก็จะตัดไปเรื่อยๆ แหละครับ ถามว่าเอาออกได้ไหมเนาะ เอ้ย บ่ออกได้บ่นะครับเนาะ สำหรับใบบวบที่มันแห้ง ปล่อยเลยได้ไหม ไม่ต้องตัดแต่งได้ไหม บ่เนาะครับเนาะ ถ้าค้างเฮามันใหญ่เนาะครับเนาะ ค้างใหญ่ค้างกว้าง ก็บ่ต้องตัดออกครับ แต่ของผมมันแคบนะครับเนาะ พื้นที่จำกัด ถ้าบ่ตัดออกมันก็จะแห้งครับ ฮกด้านบนครับเนาะ ฮก แล้วก็บ่เห็นลูกบวบ ผู้ปลูกบวบจะฮู้เนาะเนาะ ว่ามัน ถ้ามันแห้งแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะเนาะ แห้งแล้วก็จะอยู่ด้านบนเนาะเนาะ ฮกครับ เอาง่ายๆ ก็คือบวบช่วงคอปลายๆ เนาะเนาะ ใกล้จะหมดฤดูกาลหรือไม่ก็หมดอาหารต้นแก่ต้นเฒ่าแล้วนะครับ เครือใหญ่ส่ำแขนหรือบ่ก็ส่ำใดล่ะครับ ส่ำแฮนด์รถโช้ครถนะครับ เขาจะมีความใหญ่อยู่นะครับ สำหรับบวบเนาะเนาะ ถ้าเราบำรุงดีๆ เนาะเนาะ เครือเขาจะใหญ่ แล้วก็จะแตก ครับ สวัสดีครับ ทักทายครับ เอฟซีทางใดเนาะครับนี่ ทางญี่ปุ่นบ่ครับ ชาวญี่ปุ่น คนที่เข้ามาดูแล้วนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าสงสัยหยังเนาะครับเนาะ ก็ถามมาได้ครับ บางคนนี่ติดตามผมไว้เนาะครับเนาะ ติดตามผมแต่ไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็เลยพลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมเฮ็ดลงเนาะครับเนาะ ก็จะมาถามผม คือจั่งคลิปก่อนๆ เนาะครับเนาะ ผมจะลงคลิปสั้นเนาะครับเนาะ จะเป็นวิดีโอช็อตครับ คลิปช็อต คลิปสั้นนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องกดติดตามไว้นะครับ ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเนาะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ บางคนก็กดติดตามซื่อๆ เนาะครับเนาะ ก็มาถามผมว่า คือจั่งที่ผมลงไปนี่ครับ เป็นมันแก้ว เพิ่นก็เบิ่งคลิปผมบ่จบครับ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์เลยนะครับ บางคน มันจะมีอยู่ผู้หนึ่งอยู่ครับ บ่คอมเมนต์ผมหรอกครับ แต่เพิ่นจะโทรมาถามเลยครับ ใส่แม่นหยังท่อ ประมาณนี้ครับ ท่อแค่ปลูกมันแก้วอยู่กระสอบ เป็นหยังต้องใส่ท่อครับเนาะ มันต้องใส่ครับ นั่นล่ะ เพิ่นเบิ่งคลิปผมบ่จบครับ ดูไม่จบ แล้วก็โทรมาถามเป็นหยังคือได้ใส่ท่อเนี่ย ต้องเบิ่งให้มันจบเด้อครับ ถ้าเบิ่งบ่จบแล้วก็สิบ่ฮู้ว่าผมใส่ท่อไปย้อนหยัง เวลาไอ้ที่ผมใส่เนาะครับเนาะ ผมก็เลื่อยครับ นี่ครับ เหมือนท่อ PVC ผมเลื่อย อันนี้ผมเลื่อยเอาเนาะครับเนาะ ในคลิปผมเลื่อย ผมจะไม่ได้เจาะรู ก็ผมขอลงคลิปก่อนเท่านี้ก่อนครับเนาะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ